สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นนะครับ อันนี้อากาศเย็นห้าโมงแล้วครับผม ขออนุญาตนะครับนำเสนอนะครับ ช่องพังแป็ปซี่นะครับ กับน้องอ้อมนะครับ ผมตอนนี้ก็กำลังพาเป๊ปซี่แป็ปซี่น้องอ้อมมาอาบน้ำนะครับ น้ำมูลไหล เย็นสบายนะครับ อากาศเย็นๆนะครับ ผม วันนี้มาสามสาวแต่สามสาวอีกสาวหนึ่งไม่กล้าลงนะครับ <laughs> จะเพิ่งเห็นเลยนะครับสามสาว สาวตัวหนึ่งยังไม่กล้าลงเลยได้ลงตีเป๊ปซี่น้องอ้อมไปก่อนครับผม ก็เป็นบรรยากาศน้ำเย็นนะครับไหลด้วยเย็นด้วยน้ำมูล บรรยากาศตอนเย็นนะครับ อยู่บ้านทั้งวันก็ได้มา คลายเครียดบรรยากาศนะครับ อาบน้ำมูลครับผม อากาศเย็นๆสบายๆนะครับ น้องอ้อมเล่นน้ำแรงครับพอพอแล้วน้องอ้อมอย่าให้เล่นแรง เด็กล้างท้องด้วยนะครับ ได้มุ้ยจับกระเซกอนะได้มุ้ยกับกวยตะโปรยตั้งอ้อ ก็เป็นบรรยากาศ เย็น สบายๆนะครับผม เฮ้ยโอมิลิงคลางพุทธไวออยลิพอย เอามาตักน้ำข้างบนเลยตักน้ำเป่าข้างบนเลย ในพี่เป๊ปซี่น้องอ้อม สวัสดี คุณแม่สวยๆหน่อยเป่าน้ำ ตักพี่เป๊ปซี่แล้วตักน้ำตะก่อน เบาเป่าบนสูงพ่วงโอ้ เออดูสิครับ ใจอยากจะเล่นอย่างไรเลยน้องอ้อมนะครับ สงสัยปล่อย <laughs> เล่นทั้งวันก็คงจะโอ้โอ้โห โอ้โอ้โอ้ ทำไมเป่าแรงแทนน้องอ้อม เนาะ <coughs> เอาพี่เป๊ปซี่อยู่ไหนมาเป่าแข่งน้องอ้อมหน่อยโอ้ ก็เธอไปครั้งเลย เพิ่มเป่า พี่เป๊ปซี่เร็วน้องน้องน้องอะไรเอ่ย น้องพันเลยมาอาบน้ำมาน้องพัน นี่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 น้องอ้อมนะ โอ้น้องอ้อมนี่เล่นแรงจังเลย
ยังไงโถยโถยโถย
เอาพี่เป๊ปซี่เป่าน้ำก่อน เป๊ปซี่เป่าน้ำก่อนเนาะ
โยม
เวเวลิงหนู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  ซุงยูมาเลยออมนะวิลิงที่ครั้งนะ
โอ้ย
โน่โน่
เชียบเชียบนี่เชียบวาดบาย
เม็ดเจ็บไว้ลิง มือถือนะ
ตีว่าแต่เรามุกลงไปได้กี่
กระตระกระเตรงเลยเดี๋ยวก่อนเบาเย็นเย็นก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวคอยน้องพันก่อน
คอยน้องพันก่อนอยู่ตรงนี้คอยน้องพันก่อน เอาน้องพันลงดูดิ
โอ้
จะตีน้ำเป็นเหมือนพี่น้องอ้อมไหม
ครับผมน้องพันครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สองพัน
นี่เป็นควานน้องพันนะครับ สมัยแต่ก่อนก็เดินแถวกรุงเทพด้วยกันนะครับตั้งแต่น้องพันเล็กๆกระเบะกระเบาะ
เป็นลูกแม่ลูกแม่เป๊ปซี่นะ
เป็นลูกแม่เป๊ปซี่ตอนนี้ย้ายเท่าพี่เป๊ปซี่แล้วครับ
พี่เป๊ปซี่ไม่แก่นะครับผมพี่เป๊ปซี่เลย
ชีวิตคนเลี้ยงช้างนะครับ ถ้าไม่รักขนาดนี้มันจุ้ยจะรักขนาดไหนพาเดินกรุงเทพจน
เออ
<laughs> ความลำบาก อืมเอา
อาบน้ำคลองครับ
โยนอมโมโตติด
เนี่ย
ฮะ
แต่จะต้องอะไรดิ
โน นี่โนจำไม่ลืมให้น้องอมวิลลิ่งครั้ง ให้เพิ่มครั้งเพิ่มมันเตี้ยเท่น่าเนาะ ลิงสำเนีย
ประมาณคำให้ผม
ฮะ
ประมาณคำ มันแค่
มัน เดือนธันวานี่ก็มันมันเมนมันเมนก็
เออ ดอกเห็นผมเนาะ
อืม อ๋อน้องบัวพันธุ์ อาบน้ำ รอน้องบัวพันธุ์ก่อนเอาดูดูดูรุ่นน้องบัวพันธุ์ลงน้ำก่อน โอ้น้องบัวพันธุ์ลงสบายสบายเลย ไม่มีกลัวอะไรเลยนั่นน่ะ โอ้โห
นั่งลงนั่งลงเลย
นี่ เพราะว่านิ่งนิ่งนิ่งครับเพราะว่านิ่ง <laughs> นิ่ง นี่แหละนิ่งเล่นสบาย โอ้โอ้ เดี๋ยวตายของเขา นู่นน้องบัวพันธุ์นะครับ ขวัญขวัญวิขวัญวิ
โอ้ยถอยถอยถอย
เลี้ยงมาตั้งแต่ตัวเล็กๆ กระเปะกระเปาะเลยนะครับตอนนี้ก็เป็นสาว แล้ว ได้ผสมพันธุ์แล้วด้วย ผสมได้กี่เดือนแล้วครับ
ห้าเดือนแล้วครับผมโอ้ย
ห้าเดือนแล้วครับ
ห้าเดือนแล้วครับผม
ไม่ใช่เลยเลยบ่
ห้าเดือน ยังไม่ถึงหกเดือนครับ
โอ้ ก็
ตักน้ำเป่าลงเป่าแล้วเป่าแล้ว
เอาเป่าน้ำเป่าน้ำเป็นไหมเป่าน้ำเป็นไหม
เป่าด้วย เป่าแล้วเป่า
พวดพวดพวดโอ้โห
ตักน้ำตักแล้วตักสูงเป่าด้วยเป่า
โอ้โหน้องบัวพันธุ์ทำเป็นเหมือนกัน
ตรงมาตักแล้วตักสูงเป่า
พวดบาเธอโอ้ไปเที่ยวไปเที่ยว แถวแถวแถวอีสานได้เลยเป่าน้ำเป็นบดน้ำมนต์เป็นนะครับ
เออ
มีแต่
ต้นเล็ก
ตัวมีแต่แสดงแสดงเป็นทั้งนั้นเลย
ไปภาคอีสานบอก
ไป ไปศาลนะครับ
เออ
นี่ถ้าถ้าหกล้ออยู่นะไม่ไม่อยู่แล้วไปแล้ว
ไปแล้ว
ไม่ไปแล้วว่าจะไปงานช้างกับเขานี่สมัครพรุ่งนี้แหละ ไปไหม
ไปงานช้างหรือเปล่าครับ
เออ
เยอะ
ไปไหม
ผมไม่ไปไม่มีรถไปแล้วไม่มี
รถคุณแม่อะไรเนาะ
ก็เลยคุณแม่กัน
รถคุณแม่
อยู่เขาเดี๋ยวไปนะ
รถคุณแม่นะครับ สามสาวเดินกลับบ้านนะครับ
สามสาว
สามสาวแป๊บซี่นำด้วยแป๊บซี่กับ
แม่เป๊ปซี่ไม่ใช่แม่เป๊ปซี่เป็นพี่เป๊ปซี่แล้วนี่ไม่เกเลยพี่เป๊ปซี่
น้องอ้อม บุบุพันนะครับผม ฮะ
ไม่เกเลยช้างหน้าตาเนาะ
อยู่เหมือนเดิม
อยู่เหมือนเดิมครับ
<laughs> กี่ปีกี่ปีก็เหมือนเดิม
กี่ปีกี่ปีก็เหมือนเดิมดูดิ
เป๊ปซี่ หน้าไม่เก๋เพราะเป๊ปซี่ตะกะไงครับกิน ไม่ให้ลดเลยอาหาร
พอควานเลี้ยงดีครับผม
เออพอควานปีพอควานเลี้ยงดีด้วย
พอควานเลี้ยงดีไม่มีแกครับ
ก็ขอบคุณด้วยนะครับคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่ติดตามช่องพังแป๊บซี่และกับน้องอ้อมนะครับและก็น้องมนุพันธ์ด้วยนะครับก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจอย่าลืมนะครับผลไม้เย็นๆห้าโมงเย็นบอ บัวพันห้าโมงเย็นเหมือนกันบอ
ครับ
ห้าโมงเย็นเหมือนกันนะครับหกโมงเย็นนะครับผม ก็ฝากด้วยนะครับฝาก แวะมาอุดหนุนผลไม้ด้วยนะช้างสามเชือกตกงานนะครับผม
น้องพันธุ์ช้างไทยครับผม
<laughs> น้องพันช้างไทยบ่
เพจไลฟ์ทั้งเพจครับ
ไลฟ์ทั้งเพจนะครับผมโอ้เก่งมากเลยครับไลฟ์ทั้งเพจ
ครับครับแม่ครับผม
ครับขอบคุณครับผม